ถ้าวันนั้น เชฟฝรั่งคนนี้ไม่เดินเข้ามาในร้านข้าวแกงธรรมดาธรรมดา คนไทยทั้งร้าน คงไม่ได้ยินประโยคที่ทำเอาน้ำตาคลอ เขาตักข้าวคำแรกเข้าปาก แล้วเงียบสนิท ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่เริ่มตึงเครียด แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เขากลับพูดคำหนึ่งที่ทำให้ทั้งร้านชะงัก คำไหนกันแน่ ที่ทำให้คนไทยทั้งร้านน้ำตาซึมพร้อมกันแบบนั้น ต้องดูให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคำพูดนี้ถึงสั่นหัวใจมากขนาดนี้ ไฟนีออนบนเพดานสั่นริบหรี่ ราวกับลมหายใจของอาคารเก่า ขณะเดียวกัน เสียงฝนที่สาดใส่กระจกก็ยิ่งทำให้ห้องทั้งห้องมืดทึบ เหมือนกำลังกลืนตัวตนของเขาลงไปทีละส่วน ปุณณวิทย์ยืนอยู่กลางโต๊ะไม้ยาว มือของเขาเย็นจนสั่น ขณะที่มองซองเงินสีน้ำตาลตรงหน้า ภายในมีเงินที่มากพอจะเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้มีทุกสิ่ง กลิ่นอับของห้องประชุมร้าง ผสมกับกลิ่นกระดาษเก่าที่ชื้น ตีขึ้นจมูกจนเขารู้สึกคลื่นไส้เบาๆ แต่สิ่งที่ทำให้ลมหายใจเขาสะดุดไม่ใช่กลิ่น แต่คือสายตาของชายคนหนึ่ง ชายที่เสนอซองเงินนี้ให้เขา ชายคนนั้นนั่งพิงเก้าอี้ ยกมุมปากเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาเหมือนรอยแยกในความมืด แฝงด้วยแรงกดดันที่ไม่ต้องใช้เสียงก็ฟังชัด แค่เซ็นเอกสารชุดนี้ เสียงทุ้มของชายคนนั้นดังขึ้น เรียบเฉย แต่แทรกความเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ปลายนิ้วของปุณณวิทย์แตะเอกสาร กระดาษเย็นเฉียบ เหมือนก้อนน้ำแข็งที่แปะลงบนผิวหนัง หัวใจเขาเต้นแรง แรงจนได้ยินในหูตัวเอง ภาพแม่ลอยขึ้นมาในหัว ผู้หญิงที่สอนเขาเสมอ ว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ ยกเว้นหัวใจที่หลับตาได้สนิท แต่สายตาของชายตรงหน้า กลับบังคับให้เขามองความจริงอีกด้าน ความจริงที่เงินสามารถยุติปัญหา สมานบาดแผล และปลดล็อกชีวิตที่ติดขัดมานาน คุณแค่บอกความจริงในรูปแบบที่เราต้องการให้เป็น ชายคนนั้นเกื้อมมือมาแตะโต๊ะ เสียงเล็บขูดเบาๆทำเอาปุณณวิทย์ขนลุกวาบ เพียงเท่านี้เงินเหล่านี้ทั้งหมดเป็นของคุณ ลมหายใจติดขัด หน้าอกแน่นเหมือนมีมือมาบีบเอาไว้ เขาเงยหน้ามองตรง แล้วพบว่าดวงตาของชายคนนั้นไม่นิ่ง แต่เรืองแสงเล็กๆจากสะท้อนไฟ เหมือนแววตาของนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ ปุณณวิทย์รู้ดีว่า หากเซ็นเขาจะได้ทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งเงิน ทั้งเส้นทางชีวิตที่เขาเคยฝันถึง แต่ถ้าไม่เซ็น เขาอาจเสียทุกสิ่ง รวมทั้งความปลอดภัยของคนที่เขารัก เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างดังขึ้น เหมือนเสียงคำเตือน หรืออาจเป็นเสียงสนับสนุน เขาแยกไม่ออก มือของเขาค่อยๆยกปากกา ชา หนัก ราวกับมันมีน้ำหนักมากกว่าปกติหลายเท่า ชายคนนั้นค่อยๆโน้มหน้า รอยยิ้มกว้างขึ้น ดวงตาคมจ้องไม่กระพริบ ขณะที่ปลายปากกาแตะลงบนกระดาษ เขาได้ยินเสียงบางอย่างในหัว เสียงที่ทำให้เขาชะงักอีกครั้ง เสียงที่ฟังเหมือน เสียงบางอย่างที่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นคำเตือน หรือเป็นความจริงที่เขากดไว้ลึกเกินไป ปลายปากกาที่แตะลงบนกระดาษ สั่นหนักขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีแรงบางอย่างดึงมือเขาไว้ ปุณณวิทย์เม้มปาก กลิ่นหมึกที่เพิ่งเปิดฝาปากกาฟุ้งขึ้นเล็กน้อย ผสมกับกลิ่นอับในห้อง จนรู้สึกเหมือนอากาศถูกบีบให้แคบลง เสียงหัวใจเต้นดังขึ้น ดังจนกลบเสียงฝนข้างนอก ดังจนเขารู้สึกเหมือนหัวใจอาจกระแทกซี่โครงจนแตก ทำไมคุณยังลังเล เสียงทุ้มของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้แผ่วลง แผ่วจนเหมือนเสียงกระซิบหลังต้นคอ ปุณณวิทย์กลืนน้ำลาย รสขมแล่นขึ้นมาที่โคนลิ้น ความรู้สึกคล้ายกำลังหล่นลงเหวโดยที่ยังยืนอยู่กับพื้น เขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ และทันทีที่สายตาประสานกัน เขาก็รู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึง รอยยิ้มของชายคนนั้นไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา มันเป็นรอยยิ้มที่สร้างจากแรงกดดัน จากอำนาจ จากบางอย่างที่ไม่ใช่เพียงเงิน เอกสารพวกนี้จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น ชายคนนั้นเอ่ย พร้อมเลื่อนซองเงินเข้ามาใกล้อีกนิด เสียงกระดาษเสียดสีกับโต๊ะดังแผ่ว แต่ทิ่มแทงโสตประสาทจนหน้าขนลุก ปุณณวิทย์ถอนหายใจยาว แต่ลมหายใจนั้นกลับเปลี่ยนเป็นสั้นและถี่ทันที เมื่อเขารู้สึกถึงแรงสั่นของโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกง มือเขาขยับเล็กน้อย แต่ชายตรงหน้าชะงัก สายตาคมหรี่ลง เหมือนจับได้ทุกการเคลื่อนไหว ใครโทรมาหรือ เสียงของชายคนนั้นเรียบ แต่แฝงความแข็งกร้าวจนเส้นประสาทตึงแน่น ปุณณวิทย์ค่อยๆเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ หน้าจอสว่างขึ้น ชื่อที่ปรากฏทำให้ลมหายใจเขาแทบขาด แม่ หัวใจเขาบีบรัดจนเจ็บ เขากลืนน้ำลายอีกครั้ง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นจนเห็นได้ชัด ชายคนนั้นมองชื่อบนหน้าจอ มุมปากกระตุกขึ้น รอยยิ้มที่เห็นทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งเย็นลง คุณควรรับนะ เขาพูด เสียงนุ่ม แต่เหมือนน้ำเสียงที่ใช้หลอกเหยื่อให้ก้าวเข้าไปในกับดัก ปุณณวิทย์กดรับสาย เสียงแม่ดังออกมาเบาๆ แต่แฝงความกังวลอย่างชัดเจน ลูก ตอนนี้อยู่ที่ไหน แม่รู้สึกไม่ดีเลย เหมือนมีอะไรจะเกิดขึ้นกับลูก เสียงแม่ทำให้เขานิ่ง ทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดหมุน แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนจางหายไประยะหนึ่ง เขาหลับตา พยายามสูดลมหายใจ แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนักค้างจนแทบกลืนไม่ได้ ผม ผมกำลังจัดการบางอย่างครับแม่ เขาตอบเบาๆ เสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยินตัวเอง ขณะเดียวกัน ปลายนิ้วของชายตรงหน้าเคาะโต๊ะสองครั้ง จังหวะชัด สั้น เหมือนสัญญาณ ปุณณวิทย์สะดุ้ง หัวใจดิ่งวูบลงไปอีกระดับ แม่จะรอลูกนะ ไม่ว่าอะไรที่ลูกกำลังเจอ อย่าให้สิ่งไม่ถูกต้องพาไปผิดทางนะลูก น้ำเสียงแม่สั่นเล็กน้อย แต่ยังเต็มไปด้วยความอ่อนโยน คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก ปุณณวิทย์ลืมตาช้าๆ มองกระดาษ มองซองเงิน และมองรอยยิ้มของชายตรงหน้า รีบเซ็นให้เสร็จ ชายคนนั้นเอ่ย เสียงเปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบในทันที แม่ของคุณคงไม่อยากให้คุณต้องลำบากไปตลอดชีวิต แต่คำพูดนั้น กลับทำให้หัวใจเขาระเบิดด้วยแรงสั่นของความไม่สบายใจ เหมือนเขาเพิ่งตระหนักได้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงข้อเสนอ แต่คือการบีบคอที่ห่อหุ้มด้วยธนบัตร มือเขายังกำปากกา ตึงจนเส้นเลือดขึ้นหลังมือ แล้วทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากประตูด้านหลัง เสียงที่ทำให้ทั้งสองคนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที เสียงที่ไม่ควรดังในอาคารร้างเช่นนี้ เสียงของคนอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ควรอยู่ในที่แห่งนี้ เสียงที่เปลี่ยนห้องเงียบให้กลายเป็นหลุมมืดแห่งความไม่แน่นอน ปุณณวิทย์หันหน้าช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ในขณะที่มือของชายตรงหน้าค่อยๆเลื่อนลงใต้โต๊ะ ช้า นิ่ง และน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เรื่องราวกำลังจะเริ่มอันตรายมากกว่าที่เขาคิด ปุณณวิทย์มองซองเงิน แล้วสายตาค่อยๆเลื่อนขึ้น ไปยังใบหน้าของชายตรงหน้า ซึ่งกำลังจ้องเขาอยู่ด้วยแววตาเย็นเฉียบ เหมือนกำลังรอคำตอบที่ไม่มีสิทธิปฏิเสธ ปลายนิ้วของเขาหยุดนิ่งเหนือเอกสาร เงาของซองเงินทาบลงบนกระดาษ เหมือนรอยด่างที่กำลังกินพื้นที่ในหัวใจ เสียงหายใจของเขาหนักขึ้น หน้าอกขยายตัวแทบไม่ออก ทั้งความกลัว ทั้งความกดดัน ทั้งคำพูดของแม่ ทั้งหมดหลอมรวมกันจนเหมือนก้อนหินกดทับอยู่กลางอก ชายคนนั้นโน้มตัวเข้ามา ช้า แน่น เหมือนผู้ล่าที่รู้ว่าเหยื่อกำลังใกล้หมดทางนี้ เลือกสิ เขาเอ่ย เสียงเรียบ แต่ทุกคำกระแทกเข้าหู เหมือนเหล็กแหลมกรีดผิวความคิดของปุณณวิทย์ ห้องทั้งห้องมืดลงอีกระดับ หรืออาจเป็นเพราะหัวใจปุณณวิทย์ดิ่งลึกเกินไป จนทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นไหว เขายกมือขึ้นแตะซองเงิน และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาสะดุ้ง เหมือนสัมผัสกับโลหะเย็นเฉียบแทนกระดาษ สัมผัสที่ไม่สมควรเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นจนชัดเจน เขาชะงะ ขนลุกไปทั้งแขน ชายตรงหน้ามองปฏิกิริยานั้น แล้วหัวเราะเบาๆ ความลังเลแบบนี้ เขาพูดในน้ำเสียงที่ปนความพอใจ มันน่าสนใจจริงๆ ปุณณวิทย์กระพริบตาเร็ว ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยวชั่วครู่ ราวกับสายตาของเขาไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้ เขาถามเสียงแผ่ว ทั้งที่คอแห้งจนแทบไม่มีเสียงออกมา คุณ ต้องการอะไรจากผมกันแน่ ชายคนนั้นไม่ตอบทันที เขาเอนหลัง กอดอก แสงจากหลอดไฟเหนือหัวทำให้ใบหน้าของเขาครึ่งหนึ่งจมอยู่ในเงามืด ในเงานั้น ปุณณวิทย์มองเห็นอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ขยับ บางอย่างที่เหมือนไม่ใช่เงาของมนุษย์ บางอย่างที่ทำให้ลำคอเขาตีบแคบจนหายใจติดขัด ชายคนนั้นพูดขึ้นในที่สุด น้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างเข้าไปในใจโดยไม่ทันตั้งตัว ผมต้องการให้คุณเลือก เลือกด้วยตัวของคุณเอง ว่าอะไรมีค่ามากกว่าในชีวิตของคุณ เขาเอนตัวกลับมาด้านหน้า วางมือบนโต๊ะ เล็บของเขายาวกว่าที่ควร ยาวจนเหมือนจะแทงทะลุผิวโต๊ะได้ทุกเมื่อ เงินที่ทุกคนอยากได้ เขาพูด แล้วแตะซองเงินเบาๆ น้ำหนักมือเพียงเสี้ยววินาที แต่เสียงดังราวกับวางก้อนหินลงบนโต๊ะ หรือ เขาหยุด หรี่ตาดูปุณณวิทย์ รอยยิ้มขยายขึ้นอย่างช้าๆ ความสัตย์จริงที่คุณเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ลมหายใจของปุณณวิทย์สะดุด ปลายปากกาในมือหลุดตกลงพื้น เสียงกระแทกดังแกรก แต่ดังกว่าที่ควรจะเป็นหลายเท่า เหมือนมันตกลงจากที่สูงมาก ไม่ใช่เพียงจากปลายนิ้ว เขาก้มลงจะหยิบ แต่หยุดกลางคัน เพราะในเงาใต้โต๊ะ เขาเห็นบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่เงาของเขา บางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ช้าๆ เหมือนกำลังรอให้เขาก้มต่ำลงอีกนิด เพื่อจะ เขาดึงมือกลับทันที ร่างกายสั่นระริก เหงื่อเย็นซึมออกมาบนต้นคอ ชายตรงหน้า กระตุกยิ้มกว้างขึ้น เหมือนพอใจกับสิ่งที่เขาเห็น ปุณณวิทย์ เขาเรียกชื่ออย่างชัดถ้อยคำ ชัดจนเส้นประสาทตึงขึ้นทั้งตัว เลือกเดี๋ยวนี้ ปุณณวิทย์กลืนน้ำลาย มองซองเงิน มองเอกสาร และเงาดำใต้โต๊ะที่ยังคงขยับเบาๆ เลือดในกายเขาเหมือนเย็นลงเรื่อยๆ จนรู้สึกชาไปทั่วแขน มือของเขายื่นออกไปข้างหน้า ค่อยๆขยับเข้าใกล้ซองเงินทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นเหนือทุกสิ่ง เสียงที่ไม่ควรดังในห้องปิดตายแบบนี้ เสียงที่ทำให้ทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน เสียงที่ทำให้ชายตรงหน้าหยุดนิ่งทันที เสียงที่ทำให้เงาใต้โต๊ะชะงัก เสียงนั้นคือ เสียงเคาะประตู สามครั้ง ช้า หนัก และแม่นยำเกินไป เขาดึงมือกลับ แรงจนเก้าอี้ขยับเสียงดัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เส้นเลือดบริเวณขมับเต้นตุบๆ เหมือนเวลากำลังบีบเข้าหาตัวจนแทบขาดอากาศหายใจ เงาใต้โต๊ะยังคงขยับ กระเพื่อม เหมือนลมหายใจของสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในที่แห่งนี้ สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่สิ่งที่ปุณณวิชเคยเห็นมาก่อนในชีวิต เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น ชนกับสายตาของชายตรงหน้า ซึ่งมองเขาราวกับกำลังสนุกกับปฏิกิริยาทุกอย่าง รอยยิ้มของเขาขยายขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องยิ่งมืดลง มีอะไรอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหม ปุณณวิชถามเสียงสั่น ทั้งที่ไม่แน่ใจว่าอยากฟังคำตอบหรือไม่ ชายคนนั้นเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังคำถามที่ไร้ความหมาย ก่อนตอบด้วยรอยยิ้มที่ไม่เผยอารมณ์ใด บางครั้ง สิ่งที่เรามองไม่เห็นชัดเจน ก็เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว คำพูดนั้นทำให้ปุณณวิชหนาววาบ หนาวจนลมหายใจเหมือนกลายเป็นไอในอากาศ เขาเหลือบตามองใต้โต๊ะอีกครั้ง เงานั้นนิ่งไปแล้ว นิ่งจนดูเหมือนไม่เคยขยับเลย แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบที่พุ่งผ่านสันหลัง ยังคงทิ่มแทงไม่หยุด ปุณณวิชสูดหายใจลึก แม้กลิ่นอับในห้องทำให้เขาคลื่นไส้ แต่เขาต้องตั้งสติให้ได้ คุณพยายามทำให้ผมกลัวใช่ไหม เสียงของเขาแข็งขึ้นเล็กน้อย แม้จะยังสั่นอยู่ก็ตาม ชายตรงหน้าหัวเราะในลำคอ เสียงต่ำ ทุ้ม ลึกจนเหมือนสะท้อนจากผนังทุกด้าน ผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นเลย เขาพูด เพราะความกลัวของคุณมีอยู่แล้ว ผมเพียงแค่ สะท้อนมันกลับมาให้คุณเห็นชัดขึ้นเท่านั้น คำพูดนั้นทำให้เขาขนลุก แต่ก็จี้เข้าไปถึงจุดที่เขาไม่พูดออกมา ความจริงที่เขากดไว้ลึก จนไม่เคยยอมรับ ปุณณวิชมองเอกสารบนโต๊ะ ตัวหนังสือพร่าไหว เหมือนพิมพ์ด้วยหมึกที่กำลังละลาย หรือตาเขากำลังสั่นไหวจากความเครียดมากเกินไป ผมไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจากผมจริงๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักเหมือนก้อนเหล็ก ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นอย่างช้าๆ ไม่ใช่รอยยิ้มที่ให้ความรู้สึกดี แต่เป็นรอยยิ้มที่เหมือนเปิดเผยฟันของสัตว์ป่า ก่อนจะกัด ผมต้องการเพียงอย่างเดียว เขาเอ่ย ผมต้องการเห็นว่า คุณเป็นคนแบบไหนกันแน่ เขาเอื้อมมือไปผลักซองเงินให้ใกล้ปุณณวิชยิ่งขึ้น ซองนั้นเลื่อนเข้ามาช้า เหมือนขยับเองได้ เหมือนมีแรงดึงจากมือที่มองไม่เห็น เสียงเสียดสีของกระดาษกับโต๊ะดังขึ้น ยาว แผ่ว แต่บาดลึกเข้าไปในสันหลังของเขา ชายคนนั้นเอียงคอ ดวงตาเป็นประกายแปลกประหลาด คุณจะเลือกอะไร เงินที่สามารถซื้อทุกอย่าง แม้แต่ความสบายใจชั่วคราว หรือความสัตย์จริง ที่อาจทำลายคุณในวันพรุ่งนี้ ปุณณวิชกลืนน้ำลาย เสียงดังชัดเหมือนกล้องขยายเสียง มือเขาสั่นหนักจนเส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น เขาค่อยๆยกมือ หยุดเหนือซองเงินเพียงไม่กี่เซนติเมตร มือสั่นจนแทบแตะไม่ถูก และทันใดนั้น ไฟบนเพดานกระพริบแรง ห้องทั้งห้องสว่างวาบ ก่อนจะมืดลงชั่วอึดใจ เมื่อแสงกลับมา ปุณณวิชชะงักเพราะซองเงินไม่อยู่ในตำแหน่งเดิม มันอยู่ในมือของเขา ทั้งที่เขาไม่รู้เลยว่า ตอนไหน หรืออย่างไร ที่มันมาอยู่ตรงนั้น และมืออีกข้างของเขากำลังแตะปากกาอีกครั้ง ทั้งที่ปากกานั้น ควรจะอยู่บนพื้นใต้โต๊ะ ดวงตาของชายตรงหน้ามองเขา ไม่กระพริบแม้แต่น้อย ดีมาก เขากระซิบ ชา ชัด เย็นจนแทงเข้ากระดูก ตอนนี้ คุณเริ่มเลือกแล้ว ปุณณวิทย์กลืนน้ำลาย เสียงนั้นดังเกินจริง ดังจนเหมือนมีไมโครโฟนซ่อนอยู่ในลำคอ สะท้อนออกมาให้ทั้งห้องได้ยิน ชายตรงหน้าเลิกคิ้วเล็กน้อย เหมือนกำลังสังเกตทุกอาการของเขา ไม่ใช่ด้วยความห่วงใย แต่ด้วยความเพลิดเพลิน เหมือนนักวิจัยที่กำลังจับตามองสัตว์ทดลองในกรงแก้ว อากาศในห้องเริ่มหนักขึ้น แน่นขึ้น ราวกับผนังทั้งสี่ด้านกำลังขยับเข้ามาใกล้ ทีละน้อย ทีละลมหายใจ ปุณณวิทย์รู้สึกได้ถึงแรงบีบรัดในอก แรงจนเหมือนซี่โครงอาจหักได้ทุกเมื่อ สายตาของเขาจับจ้องซองเงิน ซึ่งตอนนี้เหมือนเต้นไหวอยู่บนโต๊ะ แม้จะไม่ขยับเลยก็ตาม เขายื่นมือออกไปช้าๆ แต่ไม่ใช่เพื่อคว้ามัน เป็นการทดสอบ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็น คือความจริง หรือเพียงภาพหลอนจากความเครียดที่กดทับจนแทบแตก มือเขาเข้าใกล้ซองเงิน ใกล้จนปลายนิ้วสัมผัสกับขอบกระดาษ ทันทีที่สัมผัส เขาชะงัก ผิวกระดาษไม่ใช่ผิวกระดาษ มันเย็นจัด เย็นเหมือนผิวโลหะ เย็นจนปลายนิ้วชา เหมือนมีบางอย่างดูดความร้อนออกจากร่างเขาไป เขาดึงมือกลับทันที หอบหายใจแรง เหงื่อผุดเต็มฝ่ามือ ทั้งที่อากาศในห้องเย็นจนขนลุก ชายตรงหน้าเห็นทั้งหมด เห็นทุกอาการที่เขาไม่อาจซ่อน ใบหน้าเขาฉายชัดด้วยรอยยิ้มพอใจ คุณสัมผัสมันแล้ว เขาพูดเบาๆ แต่คำพูดนั้นกลับหนัก เหมือนเสียงที่กดลงบนศีรษะ ปุณณวิทย์ส่ายหน้าเบาๆ เสียงหอบหายใจของเขาขาดช่วง นี่มัน อะไรกันแน่ ซองนี้ ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น ชายคนนั้นไม่ตอบ เขาเพียงยกมือขึ้น แตะโต๊ะเบาๆ เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่าง และแทบจะในทันที ไฟในห้องกระพริบ แสงสว่างหายไปชั่ววินาที ก่อนจะกลับมาอีกครั้ง แต่ความสว่างกลับไม่เหมือนเดิม มันซีดลง หม่นลง เหมือนกำลังส่องผ่านหมอกควันหนา เงาของชายตรงหน้าเหยียดยาวบนพื้น ยาวผิดปกติ ยาวจนเกือบถึงขาเก้าอี้ของปุณณวิทย์ เขากลืนน้ำลายอีกครั้ง ลำคอแห้งเหมือนกระดาษ ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงด้วยสายตามองไม่เห็น ชายคนนั้นโน้มหน้าเข้ามา จนปุณณวิทย์ได้ยินเสียงหายใจของเขาใกล้ๆ เสียงหายใจที่ไม่เป็นจังหวะ ไม่สม่ำเสมอ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ทั่วไป เงินนี้ไม่ใช่ของเล่น ชายคนนั้นพูดช้าๆ คำแต่ละคำเหมือนหยดน้ำแข็งร่วงลงบนผิวหนัง และความสัตย์จริงของคุณ ก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะรักษาไว้ได้ง่ายๆเช่นกัน เขาหยุด มองลึกเข้าไปในตาของปุณณวิทย์ ลึกจนเหมือนจะทะลุเข้าไปในความคิด ทุกอย่างมีราคา และคืนนี้ คุณต้องจ่ายอย่างใดอย่างหนึ่ง ปุณณวิทย์หอบหายใจ แรง ที่ เหมือนปอดถูกบีบจนแทบไม่เหลือช่องว่าง ผม ผมยังไม่ได้เลือก เขาพูดเสียงสั่น ชายตรงหน้าหรี่ตา รอยยิ้มของเขาฉีกกว้างขึ้นในเงามืด คุณเลือกแล้ว เขาพูด ตั้งแต่วินาทีที่คุณมาที่นี่ เพียงแต่คุณยังไม่ยอมรับเท่านั้น ทันใดนั้น เสียงดังเกาะก๊อกดังขึ้นจากประตูหลังห้อง เสียงเคาะสองครั้ง แรง ชัด และอยู่ใกล้มาก เหมือนคนข้างนอกกำลังจะบุกเข้ามา ปุณณวิทย์สะดุ้งเฮือก หันขวับไปทางประตู ชายตรงหน้าหยุดยิ้ม แต่แววตากลับสว่างขึ้น เหมือนกำลังรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ปุณณวิทย์กลืนน้ำลาย ชา หนัก ทั้งร่างแข็งค้าง หัวใจเต้นพร่ำเหมือนกลองแตก เขาจ้องประตู ขณะที่เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม กระแทกกว่าเดิม เหมือนกำลังจะพังประตูเข้ามาในอีกไม่กี่วินาที และสิ่งที่ทำให้เขาชะงักจนจิตแทบหลุดออกจากร่างคือ เสียงจากหลังกำแพงนั้น เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนจนแทงเข้ากลางใจ เสียงของแม่เขา ลูก เปิดประตูให้แม่ที ชายตรงหน้าหรี่ตาช้าๆ แววตาคมดุจใบมีด แต่ภายในกลับมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป เหมือนเขากำลังรอคำสุดท้ายจากปุณณวิทย์ คำเพียงคำเดียว ที่จะชี้ชะตาทุกสิ่งในค่ำคืนนี้ ปุณณวิทย์ก้มมองซองเงินอีกครั้ง กลิ่นกระดาษ กลิ่นอับ และความเย็นที่ไม่ควรมี ไหลย้อนกลับเข้ามาในความทรงจำเหมือนแรงน้ำทะลัก เขาสูดลมหายใจลึก ลึกจนปอดดึง ก่อนเงยหน้าขึ้น สบตาชายตรงหน้าตรงๆ ครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง แววตาของเขาไม่สั่นอีกแล้ว ไม่หนี ไม่ลังเล เสียงเขาดังขึ้น เรียบ มั่นคง แม้ยังแผ่วเบาอยู่ก็ตาม ผมเลือกแล้วครับ ชายคนนั้นเงียบ รอยยิ้มหายไป แทนที่ด้วยความนิ่ง นิ่งจนห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจตาม ปุณณวิทย์วางมือบนโต๊ะ ไม่แตะซองเงิน แต่เลื่อนมันกลับไปช้าๆ ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม ผมเลือกความสัตย์จริง เขาพูด แม้มันจะทำให้ผมเสียอะไรไปหลายอย่าง แต่ผมยังอยากเป็นตัวเอง ในแบบที่ผมไม่ต้องหนีสายตาตัวเองในวันพรุ่งนี้ คำพูดนั้นหลุดออกมา พร้อมกับน้ำหนักที่เหมือนปลดบางอย่างออกจากหัวใจ บางอย่างที่เขาไม่รู้ว่าหนักมานานแค่ไหน ชายคนนั้นมองเขานาน นานจนเงาที่ผิดปกติบนพื้นค่อยๆ หดสั้นลง กลับสู่รูปร่างตามแสงไฟธรรมดา สุดท้าย ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆในลำคอ แต่ครั้งนี้ ไม่มีความกดดัน ไม่มีการข่ม ไม่มีแม้แต่ความน่ากลัวในเสียง น่าสนใจดี เขาพูด ก่อนดันเก้าอี้ลุกขึ้น ผมนึกว่าจะเลือกง่ายกว่านี้ แต่คุณก็ทำให้ผมประหลาดใจจริงๆ เขาหยิบซองเงินกลับเข้าไปในเสื้อสูท แสงไฟเหนือหัวสว่างขึ้นเล็กน้อย เหมือนอากาศในห้องกลับเป็นของมนุษย์อีกครั้ง ขอให้คุณจำคืนนี้ไว้ เขาหันไปมองประตู มือจับลูกบิด แล้วพูดต่อ เพราะมันจะเป็นคืนที่คุณรู้ว่า คุณยังมีบางอย่างอยู่กับตัว ปุณณวิทย์ถามเสียงเบา มีอะไรครับ ชายคนนั้นหันกลับมา ยิ้มบาง ไม่มีเงาแปลกประหลาด ไม่มีแรงกดดัน มีเพียงคำตอบที่เรียบง่าย ความเป็นมนุษย์ของคุณเอง แล้วเขาก็เปิดประตูออกไป เงาของเขาละลายไปกับความมืดของทางเดิน เสียงฝนด้านนอกตกกระทบหน้าต่าง เบา นุ่ม เหมือนกำลังปลอบหัวใจที่เพิ่งผ่านพายุหนักหน่วง ปุณณวิทย์นั่งเงียบอยู่พักใหญ่ ก่อนจะลุกขึ้น หายใจเข้าช้าๆ เขาเดินออกจากห้อง ปิดไฟ ปล่อยให้ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยอับและหนัก กลับสู่ความว่างเปล่า คืนนี้ เขาไม่มีเงินล้าน แต่เขายังมีสิ่งที่ไม่อาจซื้อได้ ความสัตย์จริง และศักดิ์ศรีที่เขาเลือกด้วยตัวเอง โลกภายนอกยังคงมืด ฝนยังคงตก แต่หัวใจของเขา กลับสว่างขึ้นอย่างประหลาด จบด้วยความสงบ และน้ำหนักของการเลือกที่เขายอมรับได้เต็มหัวใจ